สวัสดีครับสวัสดีครับผมแบงค์สายเลโต้ครับวันนี้เลิกดีวันนี้วันหนึ่งครับวันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์ครับลูกค้าครับวันนี้นะครับคุณแม่สมบูรณ์ครับผมได้เดินทางมารับรถนิสสันนาวาร่าสีขาว4ประตูนะคันนี้นะ คุณแม่ครับคันนี้เป็นไงบ้างครับเข้ามาถูกใจไหม
ถูกใจอยู่จ้ะ
คุณแม่บอกว่าไปดูมาหลายที่แล้วเนาะแต่สุดท้ายมาถูกใจคันไหนครับ
แม่ มาถือใจคันนี้ล่ะจ้ะ
โอ้โหมาถูกใจคันนี้การบริการที่นี่เป็นไงบ้างครับคุณแม่ครับ
ดีจ้ะ
รวดเร็วไหมครับ
รวดเร็ว
โอ้โหซื้อคนเดียวไหมคันนี้
ซื้อกับพ่อเลานั่นล่ะ
ชื่อแม่คนเดียว
<chuckles>
ชื่อแม่คนเดียวนะคันนี้คุณแม่ผ่อนเท่าไหร่ครับวันนี้
6,059 บาท
6,059 บาทคือรวมประกันชีวิตทุกอย่างแล้วใช่ไหมคุณแม่
จ้ะ
ผ่อนกี่ปีครับ
ผ่อน6 ปีจ้ะ
โอ้โหผ่อน6ปีลูกค้าครับนาวาร่านะครับ4ประตูนะคันนี้ปี2012นะผ่อน6,059 บาทคือรวมประกันชีวิตแล้วรวมประกันภัยแล้วผ่อนแค่6ปี6,059 บาทครับเป็นไงคันนี้บอกว่าตอนนี้คือมีคันเดียวนะมีคันเดียวแล้วคุณแม่ก็มาเอาไปเรียบร้อยเลยคุณพ่อเป็นไงคุณพ่อ
ครับโอเค
คันนี้สวยไหมคุณพ่อ
สวยอยู่ครับ
ประทับใจไหมครับวันนี้มารับรถ
ประทับใจอยู่ครับ
การบริการเป็นไงบ้างคุณพ่อที่นี่
ก็ดีครับ
อ๋อคุณแม่คุณพ่อมากนะครับที่เป็นกำลังใจสถานีออโต้นะครับตัวแบงค์เองก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
จ้ะ จ้ะสาธุ
ค้าขายทำกิจการอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคันนี้ก็นำแต่พาความโชคลาภนะครับถูกลอตเตอรี่2 3 4 1ก็ว่าไปขอให้ถูกเรื่อยๆนะคุณแม่นะทุกอย่างขอให้ราบรื่นตลอดไปนะคุณพ่อนะสาธุครับ รวดเร็วทันใจเงื่อนไขชัดเจนครับผมสวัสดีครับ